สวัสดีค่ะ พี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ มื้อนี้พามาชมป่ากระเทียมค่ะพี่น้อง ลองมาเบิ่งว่ามันขึ้นออกดอก ต้นใหญ่ไป ต้นกระเทียมต้นใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง ดอกก็เริ่มออกแล้ว เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิเห็นดอกขาวๆค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่เก็บหลาย เก็บหน่อยเดียวพี่น้อง เดี๋ยวมีเวลาจั่งสิได้มาเบิ่งมาชมธรรมชาติพี่น้อง มื้อนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะ มาเยี่ยมมาเยียนป่ากระเทียม จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ไปเก็บกระเทียมกันค่ะ พี่น้องต้นงามๆเลย งามๆเลยค่ะ อื้อหือ โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง สะออน เก็บกันต่อพี่น้องนี่ เบิ่งแหน่ ต้นอวบๆใหญ่ๆเลย ต้นอ่อนๆเลยเด้อเนี่ยพี่น้องนี่ เอาลำต้นมันไปเบิ่ง ป๊าด ต้นใหญ่คัก สูง มาฟังเสียงนกกากันค่ะพี่น้อง เสียงจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ ต้นกระเทียมโตหมดแล้ว ดอกออกแล้วพี่น้องกระเทียม ดอกออกแล้วค่ะ ต้นสูงต้นใหญ่หนาทึบเลยพี่น้อง เบิ่งนกอีกาพี่น้อง นกอีกา สวนนกอีกานั่น พาชมป่ากระเทียมพี่น้อง กระเทียมอย่างหลายเลย ต้นใหญ่ ดอกออกหลายแล้วพี่น้อง อากาศก็ดีพี่น้องวันนี้ ดอกออกมาเลยพี่น้อง เดี๋ยวพาเก็บเอาดอกมันค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บดอกกระเทียมนะคะ แล้วก็ต้นกระเทียม มาครั้งนี้ก็กระเทียมโตหมดแล้ว กระเทียมใหญ่หมดแล้วพี่น้อง อันนี้ต้นตีนตุ๊กแกพี่น้อง เห็นเขาเจ้าว่ากินได้เด้อค่ะนี่ ป่านี่หลายหลาย เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงโน้นข้างบน ตรงที่เราเคยมาเก็บ เบิ่งในดอกพี่น้อง ดอกกระเทียม ดอกกระเทียมไง ออกดอกแล้ว เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เห็นดอกขาวๆ ดอกบานพี่น้อง อีกจักหน่อยก็ ขาวบานงามคัก นี่ ดอก เก็บเลยพี่น้อง เก็บดอก ดอกมันนี่ยังบ่เคยมาเก็บ ยังบ่เคยกินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งว่า เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินเนาะค่ะ ดอก ทางนี้ดอกหลายพี่น้อง เต็มเลย ทุ่งดอกกระเทียมพี่น้อง เดี๋ยวเราเก็บต้นไปนำจักหน่อยพี่น้อง เบิ่งเวลาเขาใหญ่แล้วเบิ่งเด้อพี่น้อง ต้นอย่างสูงเลย จักสิเก็บหม่องใด โอ้ย เขียวเต็มไปหมดเลย เขียวไปหมดเลยพี่น้อง เดี๋ยวออกไป ไปก่อนพี่น้อง ออกไปตรงนอกๆ จักหน่อยแหน่ เขียวไปหมดเลยพี่น้อง นี่ นี่ เบิ่งดอกของเขา ดอกกำลังงาม ดอกกำลังงามพี่น้อง ต้นขาวๆอวบๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเอาใบมันออกจักหน่อย เอาก้านมันเนี่ยเอาไปคั้นส้ม ขาวๆเลย โอ้ย พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาสะออนซอยกัน